วัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรามาดูพลังงาน Energy ของเขาคนนั้นกันดีกว่านะคะว่าเขาอยากจะบอกจะกล่าวอะไรกับคุณนะคะผ่านไพ่นะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ดวงแรนดอมนะคะจะเป็นดวงโดยรวมนะทุกคนนะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เราไปดูลัคนาราศีของเขาคนนั้นกันดีกว่าค่ะ สามไม้เท้านะคะ คนคนนั้นอาจจะอยู่ไกลกับคุณนะคะไม่ได้ทำงานหรือว่าอยู่ที่เดียวกันนะคะณตอนนี้นะ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตนะคะ เขายังคงเฝ้ามองการเติบโตของคุณและ ตัวเขา นะคะอยู่เสมอนะคะบางครั้งบางทีนะคะมันมีความรู้สึกที่อยากจะบอกอะไรไปแต่ได้แต่เก็บความรู้สึกนั้นไว้นะคะ การรอคอยนะคะการรอคอยที่จะพูดจาการรอคอยที่จะ พูดคุยนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่เก็บกักอยู่ในจิตใจนะคะยังไม่มีการเปิดเผยให้กันและกันได้รู้นะคะถึงข้อเท็จจริงหรือว่า สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในใจนะคะ ราศีกุมเนาะทุกคนเนาะ มีราศีกุมเข้ามานะคะ The Star นะ The Devil นะคะราศีมังกรนะคะ แล้วก็คิงถือดาบ ขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ หลักๆจะมีราศีกุมนะคะแล้วก็ราศีมังกรนะ6ดาบ6เหรียญ แล้วก็7ดาบนะคะใต้สำรับเป็น3ถ้วย บางครั้งบางทีเป็นความรู้สึกที่ มันเป็นความรู้สึกที่เขาคนนั้นนะคะที่อยากฝากบอกคุณมานะคะตอนนี้เขามีเรื่องให้คิดมากมายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานแล้วก็ ถึงความคิดถึงคุณด้วยนะคะใครบางคนในนี้นะคะยังรอคอยตั้งหน้ารอคอยนะคะ ในการพูดจาติดต่อสื่อสารมานะคะ มันมีความคิดถึงอยู่ในนั้นนะมันมีความรู้สึก คิดถึงแล้วก็มันมีเหมือนกับว่า ในที่เนี้ยคุณสองคนได้จบกันไปแล้วนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะต่างคนต่างไปเติบโตใช้ชีวิตนะคะ บางทีอะการที่จะ มันไม่มีการสื่อสารกันพูดคุยกันเลยอะในนี้นะแต่ว่ามันมีสายใยบางอย่างที่ยังทำให้คิดถึงกันยังตัดกันไม่ขาดนะคะยังมีการแอบส่องแอบดูกันในโลกโซเชียลนะคะ เขาอดทนหรือคุณก็ได้นะคะอดทนต่อ การคิดถึงนะคะในระยะช่วงแรกๆที่เลิกกันไปหรือว่ายังไม่ได้คุยกันนะคะแต่ก็ต้องทนไว้นะคะเนื่องด้วย อีโก้นะคะไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายง้อนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคน ทนนะคะทนต่อความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้นะคะ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นคนที่อีโก้จัดอีโก้แรงนะคะเป็นคนที่ มีอำนาจในตัวเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนดื้อหัวชนฝานะคะ เป็นคนที่ อีโก้ทิฐินะคะ แล้วมันมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนทน นะคะทนตลอดเวลามั่นคงนะคะถึงเขาจะทำ ไม่ดีอะไรก็ช่างนะคะคุณคิด มันก็ต้องมีคนที่อดทนตลอดเวลาในความสัมพันธ์นี้อะทำให้ ความสัมพันธ์มัน ไปด้วยกันไม่ได้อะเพราะว่ามันไม่มีการที่จะคือมันเหมือนกับ ฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายยอมตลอดอะไรประมาณเนี้ยเพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมลดอีโก้เลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลายเป็นอะไรที่ toxic อะทุกคน มันก็ทำให้ความอดทนที่เคยมีอะมันได้สิ้น ลงไป เนาะ แต่ถ้าถามว่าลึกๆแล้วอะคนคนนั้นยังคงคิดถึงคุณอยู่นะ ยังคงแอบตามแอบส่องแอบดูนะคะ แล้วก็ ดูคุณอย่างเงียบๆนะไม่ได้แบบว่ามาทักมาคุยอะไร นะใจก็อยากที่จะทักไปนั่นแหละแต่ไม่ทักไปดีกว่าเก็บความรู้สึกไว้ นะคะ ใจอยากจะพบอยากจะเจอนะคะ บางท่านเป็นฝ่าย บางท่านเป็นฝ่ายให้มาตลอดเป็นฝ่ายยอมมาตลอดนะคะแต่เขาไม่เคยที่จะ ลดอีโก้ลงมานะคะเพื่อที่ ให้ความสัมพันธ์มันอยู่ต่อ จนบางครั้งบางทีคุณก็มาคิดว่าทำไมอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ เป็นฝ่ายมาคิดตลอดว่าฉันต้องยอมตลอดเหรออย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้เลิกลาหย่าร้างกันไปนะคะหรือว่าเลิกคุยเลิกติดต่อกันไป แต่จริงๆความรู้สึก มันยังคงอยู่นะทุกคน มันยังคงมีความคิดถึงกันอยู่ในนั้น นะคะเพียงแต่ว่า ใครเท่านั้นเองที่จะเป็นฝ่ายทักกันก่อนแค่นั้นแหละ นะคะ ก็มันอาจจะสำหรับใครบางคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับไปคืนดีก็ให้เวลา นะคะเป็นตัวเยียวยาหัวใจนะคะว่า อาจจะนานหน่อยแต่ ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่บางคู่ ก็ต้อง มีการปรับความเข้าใจกันนะคะหันหน้ามาคุยกันนะถ้าต่างฝ่ายยิ่งเงียบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ดีเนาะทุกคนเนาะ แต่จริงๆก็ยังมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไพ่ Oracle นะคะหรือว่าไพ่นางฟ้าเนี่ยต้องการอยากจะบอกจะกล่าวอะไรอีกนะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังมีความคิดถึงอยู่ในนั้นนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในการทักไปดีได้แต่ส่ง นะคะ หรือถ้าใครมีอะไรที่ค้างคาใจกันก็ ลองเปิดใจ ปรับกันแต่ถ้ามันปรับกันไม่ได้ก็ ให้เวลาเป็นตัวเยียวยาหัวใจนะคะเชื่อว่า ในอนาคตคง มีอะไรดีๆขึ้นน่ะ นะคะ แต่ความคิดถึงมันยังอยู่ตรงนี้นะ มันก็ยังอยากกลับมาเป็น คนรู้ใจกันเหมือนเดิมอะแต่ในความสัมพันธ์นี้อะ มันมีคนยอมอะยอมตลอดอะแล้วอีกคนก็ไม่ยอมลดอีโก้เลยอะค่ะ นะคะWedding การแต่งงาน บางคู่ก็ มี plan แต่งงานกันนะคะแต่บางครั้งบางทีการ อาจจะ ยังไงอะ ก็ลองเปิดใจคุยกันให้มากกว่านี้ถ้ายังจะ คบกันอยู่สมมุติว่ายังมีความรักกันอยู่ในนั้นนะคะ ลองให้ผู้ใหญ่หรือเพื่อนน่ะเป็นกาวใจนะคะพูดคุย นะคะ แต่ว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่โอเคแล้ว หรือจะ ตัดใจแล้ว นะคะ ก็ให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาหัวใจนะคะ สักวันหนึ่งคุณอาจจะได้พบคนที่คู่ควรกับคุณ คนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคู่ของคุณได้ดีกว่านี้นะ สำหรับคนที่ ตัดใจแล้วนะคะ คือทนไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่แองเจิลบอกว่า ก็ให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาหัวใจนะคะ บางท่านก็ทนไม่ได้เนาะ ทนไม่ได้กับ การมีอีโก้เยอะของเขาเกินไปนะคะ ก็ได้แต่วิงวอนขอพรจากเทวดานางฟ้าหรือจักรวาลให้ส่งคนดีๆเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ คนดีๆอ่ะ ถ้าคุณ คิดจะ move on นะคะ อีกไม่นานเนาะ คุณก็จะเจอคนคนนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งยังอยากที่จะกลับไปเคลียร์พูดคุยกัน นะคะ ก็ลองให้เพื่อนนะคะ หรือว่าคนรอบข้างช่วยเป็นกาวใจในการพูดคุย พบปะพูดคุย และลอง ศึกษากันดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เนาะ หวังว่าทุกอย่างมันก็ต้องได้รับการเคลียร์ใจกันนะคะ มันถึง จะ โอเคกว่านี้ บางท่านก็เก็บความรู้สึก เก็บอารมณ์ไว้ ไม่เปิดเผยอย่างเงี้ย บางท่านก็ ไม่รู้จะ ไปปรึกษากับใคร นะคะ ก็ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้คนเดียวนะคะ บอกอีกคนไป อีกคนก็เมินเฉย ไม่ได้สนใจนะคะ จนมันสะสมสะสมเนาะ ก็กลายเป็นระเบิดขึ้น ต่างคนต่างทะเลาะกันแยกย้ายกัน นะคะ แต่หวั่นว่า เวลาเนี้ยที่คุณทั้งสองคนน่ะ ห่างหายกันไปอ่ะ มันก็ คือเวลามันได้ทำให้ต่างฝ่ายต่างเย็นเนาะ แล้ว เขาก็ยังมีการมาส่องดูคุณอยู่ นะคะ ไม่ว่าคุณจะ โพสต์อะไรลง เขาก็อาจจะมาแอบดูหรือว่าให้เอาของเพื่อนเขาแอบส่องดูของคุณอะไรประมาณนี้นะ ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ แต่มันจะต้องได้รับการเคลียร์ใจกันน่ะ ต้องมีการพูดคุยกัน เพราะว่าเวลามันตอนนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างเย็นลงแล้วนะคะ ลองกลับมาคุยกันดีๆก็ดีๆนะคะ หรือว่ามาเคลียร์ใจกัน โดยมีเพื่อนมีอะไรมาเป็นกาวใจนะคะ พูดคุยกันเผื่อจะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น หรือ ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ แต่ว่าถ้าหลายๆท่านน่ะ ไม่อยากจะไปต่อแล้วอ่ะ ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะมีความคิดถึงทำงานอยู่บ้างนะคะ แต่เชื่อเถอะว่า วันข้างหน้าสดใสแน่นอนนะคะ ก็จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ ลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่า อารมณ์เศร้าเหงา นะมันยังมีอยู่เนาะมันยังคุกรุ่นอยู่ นะคะ แต่เชื่อเถอะว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะขอแค่ เวลานะคะ เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำให้คุณกลับมาเป็นคนเดิม ได้ นะคะ โอเค วันนี้ก็ Energy ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้รับ ข้อความจากเขาไปแล้วเนาะ ก็มันก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ